สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กันที่งาน
สวัสดีครับ Bangkok International MotorShow ครั้งที่ 42 ครับ
ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศของงานนะว่างานข้างในนั้นปีนี้เป็นอย่างไรนะครับ มีอะไรน่าสนใจ
มีรถสวยๆ พริตตี้น่าดู
โอ้พริตตี้นี่สำคัญ สำคัญนะครับ มันมีนักข่าวสายพริตตี้นะฮะ
ครับ
แต่ว่าอยากเปลี่ยนเหมือนกัน อยากไปอยู่สายนั้น
ไม่
ไม่นะฮะ
เราจะนำเสนอข้อมูลเรื่องรถยนต์อุปกรณ์ตกแต่งนะครับของใช้เล็กๆน้อยๆมอเตอร์ไซค์ด้วย
บรรยากาศใช่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะครับว่ามัน
ครับ
42 ปีมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
ใช่ครับ ครับผม
誘われるまま染まる toxic 見たことないディープな世界へ。狂わせるような甘い蜜はトゲをまとう Five flavors。一瞬から永遠へ花が色をつけるように鮮やかに叫ぶクラクション。運命は欲望のシルエット、危険にさらせ Be freedom 虜にさせるから。 We gonna make you heavy addiction. We gonna make you heavy addiction. We gonna make you heavy addiction.
คุณผู้ชมครับพี่ขี่เลยได้ไหม พี่
ได้ค่ะ <laughs> แล้วพี่จะลองใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่จะถามว่ารถอะไรคะ
อ๋อตัวนี้เป็น บาจาค่ะพาซ่า NS 200ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันดียังไงฮะ
มันดียังไงก็มันดีตรงที่หนูขี่เนี่ยแหละค่ะ
นี่ไง นี่ไงเครื่องยนต์ 200 ซีซี
ใช่แล้วค่ะ
และราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
89,000ค่ะประมาณนี้89,000
ครับผม แล้วก็ถ้าซื้อเนี่ยมีโปรโมชั่นมีแคมเปญอะไรไหมมี gift voucher 10,000ไหมมีอะไรไหม
มีค่ะก็มี gift voucher 10,000นะคะแล้วก็บัตรเติมน้ำมัน3,000 บาทค่ะ
ครับไม่คุยเรื่องรถละ
คุยเรื่องอะไรอ่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
<laughs> ชื่อสปอยค่ะ
ชอบ ผมชอบท่าหัวเราะเธอมากคุณผู้ชมมันดูจริงใจมากชื่อสปอย
ค่ะ
มีแฟนยังครับ
ตอนนี้ก็ยังโสดค่ะทุกคน ทักมาหากันได้นะคะเหงามากเลย
เชิญชวนเชิญชวน
ที่บูธอะไรครับที่บูธอะไรครับ
อยู่ที่บูธบาจาร์ค่ะบาจาร์และ KTM ค่ะ
We gonna make you heavy addiction.
คุณผู้ชมครับ โอ้โหผมพูดอะไรไม่ถูกเลย
spoil ค่ะ โบนัสค่ะ ฟันนี่ค่ะ แก้มค่ะ
อยู่ที่บูธไหนกันครับ
KTM ค่ะ
นะฮะมาเลยนะฮะงาน MotorShow นะครับมาเจอตัวจริงพวกเธอเหล่านี้ได้นะครับที่บูธ KTM นะครับแล้วก็รถดีๆแบบนี้นะครับรวมถึงมีหลากหลายสไตล์ให้คุณเลือกเลยเข้ามาดูที่นี่มีแคมเปญพิเศษเยอะแยะมากมายทีเดียวก่อนจะจากไปอยากจะให้ทั้งสี่สาวเนี่ยหอมแก้มผมพร้อมๆกันแต่เดี๋ยวอย่าคุณผู้ชมจะตกใจผมล้อเล่นนะครับขอบคุณครับ
夢ならば覚めないでなんて瞳閉じて祈るような未来の歌ならいらない Come put your hands up リアルな今と
ในงานนี้นะครับเป็นความยิ่งใหญ่ครั้งและกลับมาอีกครั้งสำหรับคนที่ชอบชีวิตแบบออฟโรดนะฮะผมอยู่กับคุณตุ๊กตานะฮะ
ค่ะ
และคุณอีเมลนะครับ จี๊ปครับคุณผู้ชมสุดยอดของคนที่ชอบความลุยนะครับให้คุณตุ๊กตาแนะนำดีกว่าว่าตอนนี้จี๊ป
ค่ะ
positioning เราเป็นยังไงบริษัทการนำเข้าอะไรต่างๆ
ได้ค่ะก็คือบริษัทของเราชื่อบริษัท TNP ค่ะนะคะเป็นบริษัท
ครับ
Authorize นะคะที่นำเข้ารถจี๊ปเนี่ยมา10กว่าปีแล้ว
ครับ
นะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราพาจี๊ป3รุ่นเด่นๆนะคะมาโชว์ในงาน
ครับ
นะคะได้แก่ก็คือรุ่นนู้นเลยจะเป็นรุ่น Wrangler ค่ะ
ครับ
ค่ะคันสีดำคันนั้นเลยก็คือจะเป็นรุ่นที่คนไทยเนี่ยฮิตกันอยู่แล้วนะคะส่วนรุ่นนี้ค่ะจะเป็น
ครับ
Gladiator อันนี้เป็นระดับตำนานค่ะเพราะว่าจี๊ปอะค่ะ
ครับ ละเอียดยิบเลยฮะ ตำนานหัวเราะนะฮะตำนานโอเคต่อครับผมไม่แกล้งละ
ก็คือคันเนี้ยค่ะคือเป็นคันที่จริงๆจี๊ปอะค่ะเคยผลิตกระบะมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนั้นก็คือเมื่อ
ครับ
26 ปีที่แล้วอะค่ะแล้วอันเนี้ยเพิ่งเอากลับมาผลิตใหม่นะคะ
ครับ ครับ
คันเนี้ยก็เลยจะเป็นตำนานของเราเป็นทรงกระบะ
ครับ
นะคะแล้วก็อีกคันหนึ่งจะอยู่ทางด้านนู้นเลยค่ะเป็นจี๊ป
เป็น
Renegade ค่ะเป็น Plug-in Hybrid
Renegade โอ้โหนะครับ
ใช่เป็นคันแรกในประเทศไทย
ครับผม
ใช่ค่ะ
เอาละครับใครสนใจนะครับเชิญมาชมที่งาน MotorShow แห่งนี้นะครับหรือถ้าไม่นะครับบริษัทมี5สาขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มี 5 สาขาค่ะ สามารถเข้าไปชมที่ 5 สาขาของเราได้เลย เริ่มต้นที่สาขาพระราม 9 ค่ะเพชรบุรีค่ะ
ครับ
สาขามอเตอร์สแควร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราจะกำลังเปิดอีก 2 สาขา ก็คือพระราม 2 กับเกษตรนวมินทร์ค่ะ
ครับผม
ใช่
ครับขอบพระคุณมากครับคุณตุ๊กตาครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะมาชมได้นะคะ
ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ความฝันของผู้ชายทุกคนเลยนะฮะจะต้องขี่ Harley Davidson นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิต วันนี้คุณสามารถครอบครองรถฮาร์เลย์ได้ง่าย ๆ เลย เพราะที่งาน MotorShow เขาเปิดแคมเปญเยอะมาก และที่สำคัญนะครับ มีรถใหม่ที่ถือว่าเป็นสุดยอดของโลกมาอยู่ในเมืองไทยนะครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Pan American นะครับทั้ง 2 ตัวทั้งตัวเริ่มต้นนะครับในราคา 899,000 บาท และตัว Special ซึ่งมาแบบ Full Option เลยนะครับ 999,000 บาท วันนี้เรามีคนพิเศษนะครับ พี่บอยนะครับจะมาให้รายละเอียดกับเราถึงรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
แล้วตัวเบาะเขาเนี่ย มันมีสอง step
ปรับได้
มันจะมีสองล็อกนะครับ ล็อกบนล็อกบนก็อยู่สูงระดับนี้พอล็อกอีกล็อกหนึ่งอ่ะถ้าใส่ลงไปอ่ะมันจะเตี้ยลงมาประมาณนิ้วหนึ่ง
ครับ โอ
โอ้
เบาะเนี้ยมันก็จะช่วยให้ในส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
โอ้
ถ้าอย่างนั้นคนสูงสัก160ขี่ได้สบายเลย
ก็ได้ครับ
ได้
ถือว่าได้อยู่นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ก็ถือว่าไม่สูงมากครับ นี่มันอยู่ stand นะ
อ่านี่มันอยู่โหมด stand ไง
อืมเข้าใจ
นะฮะลองนั่งได้ครับเนี่ยลองนั่งนี้ดูครับ
ไอ้ผมลองนั่งคันนี้
โช้คไฟฟ้า
เป็นโช้คไฟฟ้า
อ
นะครับโช้ค
หน้าหลัง
ืมโอ้
ไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับหมดเลย
ตัวหลังด้วยนะครับช่วงหน้าช่วงหลังเป็นไฟฟ้านะครับ
ครับ
แต่อันนู้นไม่ได้อันนู้น
ครับ ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว
standard เลยคือไม่ยุบ
ปกติใช่ครับ
ตัวนี้ 990
ก็คือเป็นโช้ค manual ธรรมดาชุดใหม่เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ครับ
ครับ
Revo Max นะครับผม
มันทำหน้าที่อะไร ฮะ
Revolution Max ตัวนี้ก็เหมือนวาล์วแปรผันนะครับเหมือนตัวเหมือน
อ๋อโอเค
Duratec เหมือนพวก
ครับ
รถยนต์แหละ
ครับ
นะครับผม
ก็คือทั้งรอบต่ำรอบสูงมันก็สามารถจ่ายน้ำมันตรง
ใช่ครับ
คำนวณด้วยระบบคอมพิวเตอร์
คำนวณใช่ครับผมแรงกระแทกมารวดเร็วครับ ก็คือว่าตอบสนองดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ด้วยปั๊มน้ำมัน เครื่องเขาเพิ่มจุดขึ้นมาครับ เขาเพิ่มมาเป็นอีก3จุดนะครับ
อืม ครับ
ในตัวของน้ำมันเครื่องตัวปั๊มนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่ารถอะ ให้ตั้ง 90 องศาเนี่ย
แรงฉีดมันอาจจะไม่เพียงพอ
วาล์ วก็ถึงวาล์วถึงทุกอย่างครับ ถึงก็คือไม่ว่าจะหัวทิ่มลงหรือว่าสูงตั้งฉากหรืออะไรเงี้ยครับ ก็จะมีบลูทูธ นะครับ มี navigator อยู่ในนี้นะฮะ
sync กับทั้ง Android ทั้ง iOS ไหมครับ
ใช่ครับผมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดจะมีอยู่ 5 ตัวด้วยกันครับเป็นโหมด
โหมดการขับขี่มี 5 โหมดครับ
ใช่ครับผม มีถึงขนาดระดับ Adventure Plus ก็คือว่า หินสุดๆนะครับ
คุณจะซัดเล่นได้เลย
ใช่ครับ
Rain ได้
ใช่ครับ มีสปอร์ตมีอะไรนะครับผม
Road Sport ครับ
หน้าจอนี้บอกครบทุกอย่าง
ใช่ครับ
มางานเดียวลองดูง่ายเลย
ก็จะมี
ในราคานี้ครับตัวรถเนี่ยมี warranty มี service ยังไงบ้างครับพี่
warranty น่าจะอยู่ที่2 ปีอยู่แล้วนะครับตอนนี้เพิ่งเนื่องจากเขาเพิ่งมาใหม่ล่าสุดนะครับเครื่องยนต์นะครับ
ครับ แล้วการ service อะฮะเราต้องนำรถเข้า service ตามรอบยังไงบ้าง
ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นฮาร์เลย์ปกติก็คือ 1,600 โลแรกแต่เนื่องจากเรื่องเครื่องยนต์รุ่นใหม่ตอนนี้ครับข้อมูลเขายังทาง mechanic ยังไม่ได้แจ้งลงมาอีกทีนะครับพอตัวรถอาจจะเริ่มเปิดตัวเนี่ยเปิดตัววันนี้
ครับ ครับ
ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลดิบอยู่
ครับ
นะครับขอข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้แล้วเดี๋ยวจะมีในอยู่ในคู่มือใช่ครับผม
เอาอีกทีหนึ่ง โอเค แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจอยากจะมาลองไปที่
AS ได้ครับ AS วิภาวดีครับ
ลองที่ AS มีรถแล้วเรียบร้อยครับผม
ครับผม นะครับ ซีรั่วก็จะเป็นปลั๊กรุ่นนี้นะครับ ในกรณีที่ หักแตกสามารถเปลี่ยนได้เป็น
อ๋ออ๋อ
ตัวตัวเลย
ครับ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 
นะครับ
เวลา service ก็จะได้หมดง่ายๆเลย
ที่นวดของเราใช่ครับ เวลาขาดหรือหักเราจะเปลี่ยนเป็นชิ้นได้ครับ
ครับ ครับ
แต่ละอันถอด
ไม่ต้องยกล็อตเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ครับ
สบายเลย
ตัวเริ่มต้นเป็นล้อแม็กครับ
เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ฮะตัวนี้
899ครับ
899โอ้ยต่างกันแสนนึงเลยนะ
ใช่ครับด้วยระบบ
เก้าเก้าเก้า
ต่างๆ ครับ ด้วยไฟฟ้าด้วยล้อซี่ด้วยครับ
อ๋อด้วยไฟฟ้าด้วยลอซี่มันก็ไอ้นี่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
อืม
ตัวนี้เป็น heat grip นะครับ
ครับ
ปรับได้ความร้อนเวลาถ้าเกิด
โอ้ มี อุ่นมือ
ขี่หน้า
ใน
ได้ด้วย
หนาวบ้านเราอือฮึครับ
snow หรืออะไรพวกนี้ แต่บ้านเราอาจจะ
อ๋อนี่ไม่มีนี่
ยังไม่ต้องใช้
ไม่จำเป็น แต่มันมีมาให้เป็นอุปกรณ์มาให้มา
นี่ option ยังไม่มีนะพวกการ์ดมือนะพวกการ์ดมือการ์ดอะไรพวกนี้เอาออกครับก็ต้องมาซื้อเพิ่มเอาเอง
พวก crash bar ไม่มีนะครับ
accessory มาพร้อมกันเลยไหมครับ คนที่อยากเติมนู่นเติมนี่อะไรต่าง
ครับทยอยเข้ามาครับ อย่างเช่นกระเป๋าเนี่ยก็จะมีเข้ามานะครับ
ๆครับ
มีกระเป๋ามีแข้ง
ครับ
แข้งล่างนะครับกันล่างกันล้ม
การกระแทกล่างอ่าฮะ ครับ
ครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีสปอตไลท์มีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมนะครับ
Just to feel the rush, giving it all for the golden touch. Living it up just to feel the rush, giving it all for the golden touch. Living it up just to feel the rush, giving it all for the golden touch.
3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงาน MotorShow 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆ สักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.